Duelist สุด perfect แห่งโอเบลิสบลูสู่จุดตกต่ำของชีวิตที่ทำให้เขาเข้าสู่หนทางแห่งขุมนรก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอในคลิปนี้นะครับก็จะขอขยับภาคเนาะทำของ Duel Monster มาอย่างยาวนานแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงของภาค จี เอ็กซ์ กันบ้างเนาะซึ่งหัวข้อของคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นตัวละครโปรดของใครหลายๆคนอย่างน้อยก็ไอหมูเก่งคนนึงแล้วนะที่ชอบตัวละครนี้มากๆครับผมนั่นก็คือมารุฟูจิเรียวนะครับหรือที่ใครๆรู้จักกันในนามของไคเซอร์ครับหรือจะเรียกว่าเป็นเฮลไคเซอร์ในซีซั่นหลังๆก็ว่าได้นะครับซึ่งข้อมูลของตัวละครตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองเรียบเรียงดูแล้วนะครับควรจะต้องแบ่งเป็นสอง part แล้วนะ part ที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นการพูดถึงบทบาทของเรียวในฐานะที่ว่าเขาเป็นไคเซอร์ผู้แข็งแกร่งนะครับแล้วทีนี้เนี่ยบทบาทของ part หลังก็ไม่ต้องเดากันเลยครับผมเป็นเรื่องราวของเฮลไคเซอร์แบบเจาะจงนั่นเองครับ part นี้ก็จะได้เห็นมุมสว่างๆของพี่แกหน่อยนะแต่ว่า part หน้าก็จะได้เห็นมุมมืดแบบเต็มๆเลยนั่นเองครับผมซึ่งเรื่องราวของมารุฟุจิเรียวหรือก็คือฐานะไคเซอร์เนาะที่ยังเป็น duelist ที่ยึดมั่นในเรื่องของการเคารพการ duel ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องราวที่ผมแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดหก chapter ด้วยกันครับก็จะมีเรื่องราวการดำเนินเรื่องที่เป็นการต่อสู้ของไคเซอร์เป็นหลักนั่นเองนะโดยหก chapter ที่ผมคัดมาในคลิปนี้ก็ดูได้ที่ timestamp นะครับว่ามีหัวข้ออะไรบ้างเลือกดูหัวข้อที่ท่านผู้ชมต้องการก่อนได้หรือจะเป็นพระคุณมากถ้าท่านผู้ชมไล่ดูไปทุก chapter นะครับก่อนอื่นเรามาพูดถึง chapter แรกนะครับเรียกว่าเป็นการทบทวนเรื่องราวของมารุฟุจิเรียวไปพร้อมๆกันนะครับมารุฟุจิเรียวเนี่ยถ้าให้ผมพูดนะเขาก็เป็นตัวละครที่มีประมาณสี่มิติในฐานะที่ว่าเราจะรู้จักเขาได้ในมุมสว่างก่อนนะครับมุมที่หนึ่งก็คือว่าเป็นพี่ชายของมารุฟุจิโชเนาะมารุฟุจิโชนะครับถ้าเป็นในอนิเมะเขาจะเรียกจูไดว่าลูกพี่ใช่ไหมแล้วก็เขาจะเรียกเรียวว่าเป็นพี่ชายไปเลยคือถ้าเป็นเรียวเนี่ยภาษาญี่ปุ่นก็เป็นโอนี่ซังนะพี่ชายอ่าแต่ถ้าเป็นของจูไดก็อานิกินะครับผมเป็นลูกพี่อะไรประมาณนั้นซึ่งมารุฟุจิเรียวนะครับใช้คำว่าเขาเป็นคนที่ยึดมั่นในการ duel ที่เคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับการ duel ที่เคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มีการสอนให้กับน้องชายของเขาด้วยซึ่งการสอนของเรียวเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ดูโดยการ duel ที่เคารพอีกฝ่ายหนึ่งนะครับจะเป็นการ duel ที่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเรามีการ์ดแบบนี้แล้วเรามั่นใจว่าจะชนะแน่ๆโดยที่ไม่ได้อ่านเกมของอีกฝ่ายหนึ่งไว้เลยถ้าไม่ได้อ่านเกมของอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าฉันชนะแน่ๆดูถูกอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นคือการ duel ที่ไม่เคารพอีกฝ่ายหนึ่งนะโดยตัวของเรียวเนี่ยเขาจะเคารพในฐานะที่ว่าต้องรู้แผนของตัวเองและคาดเดาอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรับมือยังไงซึ่งตัวนั้นนะครับมันเป็นจุดที่ทำให้เรียวนั้นกลายเป็น duelist ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Obelisk Blue นั่นเองครับ Obelisk Blue นะครับเรียกว่าเป็นสังกัดที่สูงที่สุดในของ Duel Academy นะครับอ่าซึ่งเรียวเป็น duelist ที่แข็งแกร่งที่สุดในนี้และเขาก็เป็น duelist ที่ขึ้นชื่อว่า perfect นะไม่ว่าจะเป็นภาคปฏิบัติภาคการเรียนรู้อะไรพวกนี้เขาสามารถทำคะแนนได้เต็มตลอดเลยนะครับซึ่ง setting ที่หนึ่งก็เป็นพี่ชายของโช setting ที่สองเป็น duelist ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Obelisk Blue นะครับ Setting ที่ สาม ก็น่าสนใจนะครับคือเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะครับคืออาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะนะครับต้องใช้คำว่าไม่รู้มาก่อนเลยเนาะว่าเขาเป็นอาจารย์ของเรียวมาก่อนครับคือตัวละครบทบาทที่เป็นอาจารย์ของในซีซั่นแรกๆที่เราได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์โครนอสนะครับแล้วก็มีอาจารย์ใหญ่อย่างครูซาเมจิมะอย่างนี้แล้วบทบาทที่มาเฉลยว่าเป็นลูกศิษย์ก็คือในช่วงของที่ไคเซอร์ได้เป็นเฮลไคเซอร์ไปแล้วนั่นเองครับแต่ตรงนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องราวการต่อสู้ตรงนั้นเนาะเราพูดถึงความหลังดีกว่าว่าเรียวเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ duel จากอาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะนะครับโดยที่ว่าในฐานะอาจารย์ใหญ่ก็คือเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนใช่ไหมแต่ทีนี้พอพูดถึงสำนักการฝึกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสำนักการฝึกที่มีชื่อว่าสำนักไซเบอร์ครับผมอ่าไซเบอร์ในที่นี้ก็คือว่าใช้พวกแบบมอนสเตอร์ที่ขึ้นชื่อว่าไซเบอร์แล้วก็เป็นเผ่าเครื่องจักรใช่ไหมครับโดยที่ว่าสำนักนี้ก็จะมีการสอนลูกศิษย์ต่างๆนานามากมายซึ่งคาดเดาว่าลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่ใช้มอนสเตอร์ที่เป็นแบบเผ่าเครื่องจักรซะมากกว่านะครับซึ่งเรียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ชั้นหนึ่งของที่นั่นเลยนะครับจากคำพูดของอาจารย์ซาเมจิมะบอกว่าเรียวเขาเป็นคนที่หลั่งเลือดหลั่งเหงื่อหลั่งน้ำตาเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองให้สามารถได้รับการยอมรับจากไซเบอร์เอนดราก้อนโดยที่มาที่ไปของไซเบอร์เอนดราก้อนที่เราได้เห็นกันตลอดซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็มีที่มาจากสำนักฝึกของอาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะคนนี้นี่เองครับผมซึ่งพอเรียวเขาจบการศึกษาจากที่นี่เสร็จแล้วเขาก็ได้ไปเข้าโรงเรียนของ Duel Academy นะครับแล้วก็กลายเป็น top ของ Obelisk Blue ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็น setting ที่ สาม ลูกศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ซาเมจิมะและ setting ที่ สี่ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันครับผมคือเขาเป็นเพื่อนรักของตัวละครหลักอย่างฟูบุกิด้วยนะครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ top ของ Obelisk Blue อันนี้ก็คือพูดภาพรวมของสังกัดเนาะแต่ว่ามันจะมี duelist ที่แข็งแกร่งที่สุด สาม คนนะครับซึ่งก็จะมีฟูจิวาระมีฟูบุกิแล้วก็มีมารุฟุจิเรียวคนนี้ครับโดยที่ในซีซั่นหนึ่งที่เห็นบทบาทว่าเสถียรที่สุดแล้วนะครับไม่ได้มีการเข้าสู่ด้านมืดไม่ได้มีมุม dark เลยก็คือจะเป็นเรียวนั่นแหละแล้วเรื่องราวของ duelist สามคนที่แข็งแกร่งที่สุดตรงนี้ก็จะค่อยๆเล่ามาในซีซั่นหลังๆนั่นเองครับนั่นก็จะเป็นภาพรวมของมารุฟูจิเรียวหรือก็คือไคเซอร์แห่ง Obelisk Blue นั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเส้นทางการต่อสู้ของเขานะครับว่าการที่เขาเป็น duelist ที่แข็งแกร่งที่สุดแบบนี้มีเรื่องราวการต่อสู้อะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงตัวละครพระเอกของเราก่อนเลยนะครับในเรื่องราวของภาค จี เอ็กซ์ เนี่ยไคเซอร์เขาถูกเล่ามาตั้งแต่แรกๆแล้วใช่ไหมครับว่าเป็น duelist ที่แบบแข็งแกร่ง perfect สักขนาดนั้นแล้วจูไดเนี่ยเขาต้องการที่จะต่อสู้กับไคเซอร์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีประเด็นกับโชนิดนึงว่าโชเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยและดูเหมือนว่าโชเนี่ยเขามีมุมที่แบบเป็นปมด้อยนะว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่ชายใช่ไหมแล้วจูไดเองอะครับเขาก็เลยมีการส่งสารท้าดวลไปต่อสู้กับไคเซอร์หน่อยซิซึ่งตอนแรกอาจารย์โครนอสคิดว่าโอ้ไอ้ drop out boy คนนี้เหรอจะไปต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งที่สุดใน Duel Academy อย่างนี้นะอ่าซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้จดหมายถูกฉีกไปนะครับแล้วจู่ๆได้เจอตัวจริงเลยนะครับก็เลยขอ duel กันเป็นเรื่องเป็นราวนะแล้วโชเองก็ตกใจนิดนึงนะครับว่าเรื่องราวความแบบด้อยค่าตัวเองของเราแบบเนี้ยมันดันทำให้ลูกพี่กับพี่ชายต้องมาต่อสู้กันซะอย่างนั้นซึ่งณจุดที่ไคเซอร์ต่อสู้กับจูไดนะใช้คำว่าจูไดตลอดเนื้อเรื่องนั้นนะยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นก็จะได้เห็นเลยว่าจูไดนั้นเจอของหนักเขาให้ครับผมคือแบบมีไซเบอร์ดราก้อนไซเบอร์ทวินดราก้อนไซเบอร์เอ็นดราก้อนมาแล้วไม่ใช่ไซเบอร์เอ็นดราก้อนอย่างเดียวเป็นไซเบอร์เอ็นดราก้อนที่ใช้ Power Bond ด้วยซึ่ง Power Bond นั่นนะครับก็เป็นการ์ดที่มีพันธะกับโชนะครับว่าคือไคเซอร์เนี่ยเขาเคยพูดกับโชเอาไว้นะครับว่า ถ้าเกิดว่านายยังไม่มีคุณสมบัติที่จะใช้การ์ด Power Bond แล้วก็อย่าเอา Power Bond นั้นใส่ไปใน deck เด็ดขาด โดยที่ว่าตัวของพี่ชายนี่ก็โชว์ให้เห็นเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้ศักยภาพที่แท้จริงเมื่อต่อสู้โดยเคารพอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บมันจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหน ซึ่งใช้คำว่าสามารถเอาชนะจูไดมาได้ และตัวไคเซอร์เองเนี่ยเขาก็ได้โชว์ความเคารพที่มีต่อจูไดนะครับว่าการ duel ของจูไดจูไดสนุกกับการ duel นะไคเซอร์ก็สนุกเหมือนกันนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของยูกิจูไดไปนั่นเองครับผมส่วนไคเซอร์เขาก็ได้เหมือนกับสอนน้องชายผ่านการ duel ครั้งนี้กับจูไดไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้กับจูไดครั้งแรกก็จบลงไปตรงนี้นี่เองครับผมทีนี้คู่ต่อสู้คนที่สองที่เราได้เห็นต่อสู้กับไคเซอร์นะนั่นก็คือหนึ่งใน Seven Stars อย่างคามิล่านั่นเองครับคามิล่าเนี่ยเขาเป็น duelist ที่ใช้พวก deck แบบแนวแวมไพร์เนาะซึ่งตอนต่อสู้กับพวก Seven Star ก็จะมีคน เจ็ด คนนะครับจากฝั่ง Duel Academy ที่ต้องคอยปกป้องกุญแจไว้แล้วก็ต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวที่ปูไปยังเรื่องของการต่อสู้กับสามอสูรมายาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งหนึ่งใน Seven Star นั้นก็คือจะมีคามิล่าที่ตอนแรกเนี่ยเขาต่อสู้กับอาจารย์โครนอสแล้วอาจารย์โครนอสก็พ่ายแพ้ไปแล้วพอมาต่อสู้กับไคเซอร์ปุ๊บไคเซอร์เนี่ยเขามีมุมที่โมโหอยู่นะครับว่าอาจารย์โครนอสเนี่ยยังไงแล้วก็เป็นอาจารย์นะพอมาถูกศัตรูย่ำยีด้วยการ duel แล้วก็ทำให้กลายเป็นตุ๊กตาไปแบบนี้ทำให้ไคเซอร์เองก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยการต่อสู้กับคามิล่าเราจะได้เห็นการ duel ที่แข็งแกร่งของไคเซอร์ไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองครับนั่นคือการใช้มอนสเตอร์ตัวอื่นตอนนั้นก็จะมี Cyber Laser Dragon แล้วก็มีเป็น Cyber Barrier Dragon อย่างเงี้ยซึ่งเป็นมอนสเตอร์ที่สามารถใช้ในการรุกรับได้แบบอื่นนอกจากการใช้ Cyber Dragon อย่างเดียวนะครับโดยในการต่อสู้ที่ดุเดือดตอนนั้นนะครับกลายเป็นว่าคามิล่าเขาใช้แผนสกปรกไปเนาะซึ่งเป็นการ duel ที่จะต้องใช้เครื่องบูชายัญแล้วก็ต้องมีวิญญาณของคนภายนอกเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ตัวเขาต้องการอัญเชิญนะซึ่งตอนนั้นเป็นการอัญเชิญ Cyber Dragon ของไคเซอร์ขึ้นมาครับแต่ว่าเครื่องสังเวยที่คามิล่าจะเอามานะครับนั่นคือวิญญาณของโชน้องชายของตัวเองเนาะตรงนี้ก็เลยทำให้ไคเซอร์นั้นต้องยอมแพ้ไปนั่นเองครับคือจังหวะนั้นคามิล่าเขาเรียก Cyber Dragon ที่มีพลังโจมตี สี่พัน มาได้แล้วถ้าโจมตีใส่ไคเซอร์คือแพ้ทันทีใช่ไหมแต่ไคเซอร์ครับเขาหมอบการ์ดเสียงเพรียกแห่ง Living Dead เอาไว้ซึ่งสามารถอัญเชิญ Cyber Barrier Dragon ขึ้นมาป้องกันการโจมตีครั้งนั้นไว้ได้นะครับแต่ทีนี้จะต่อสู้ไปแล้วถ้าเกิดว่าเอาชนะได้ก็สูญเสียน้องชายไปไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นแล้วไคเซอร์ก็เลยยอมรับการโจมตีครั้งนั้นไปนั่นเองครับก็เป็นการพ่ายแพ้ของไคเซอร์โดยที่ว่ายอมแพ้นะครับถ้าต่อสู้ต่อไปจากนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าไคเซอร์ก็อาจจะเอาชนะคามิล่าได้นั่นเองครับแต่บทมันปูมาแล้วว่าคามิล่าคนนี้จะต้องไปต่อสู้กับพระเอกอย่างยูกิจูไดนั่นเองครับผมซึ่งสุดท้ายจูไดก็สามารถเอาชนะเนาะแล้วก็เอาวิญญาณของอาจารย์โครนอสที่แพ้คามิล่าไปตอนแรกแล้วก็เอาวิญญาณของไคเซอร์นั้นกลับมาได้นั่นเองครับแล้วต่อมาศึกครั้งที่สามของไคเซอร์ที่เราได้เห็นกันในซีซั่นหนึ่งก็คือการต่อสู้กับจูไดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับโดยที่ว่าช่วงจบซีซั่นหนึ่งเลยนะครับที่ว่าพวกแบบเด็กปีสามก็จะเรียนจบกันแล้วแล้วไคเซอร์ที่เขามีคะแนนเป็นอันดับ top เนี่ยเขาได้สิทธิ์ที่จะเลือกคู่ต่อสู้ทั้งจาก Academy เนี่ยว่าจะต่อสู้กับใครซึ่งตอนนั้นเนี่ยไคเซอร์เขาเลือกจูไดเพราะว่าจูไดเนี่ยเป็นคนที่เขาอยากเห็นการเติบโตมากที่สุดนะซึ่งเท่าที่ผมจำได้เนื้อหามันจะปูประมาณว่าโอ้การ duel จบการศึกษา ที่เอานักเรียนจาก Osiris Race มาต่อสู้อย่างเงี้ยแทบไม่เคยมีเลยนะครับซึ่งจูไดเขาอยู่ Osiris Race ใช่ไหมและก็ได้มาเป็นคู่ต่อสู้กับไคเซอร์ด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยไคเซอร์เขาจะมีมุมที่คิดว่าไม่น่าเลือกจูไดมาเป็นคู่ต่อสู้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจูไดทำให้ไคเซอร์นั้นผิดหวังเป็นอย่างมากเลยตอนนี้คือจูไดเนี่ยปกติแล้วเขาจะ duel แบบด้วยสัญชาตญาณนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะการ duel ที่ใช้ความคิดอะไรแบบเนี้ยไม่สมกับเป็นจูไดเลยก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับไคเซอร์ไปนะแล้วทีนี้พอการต่อสู้ดำเนินไปปุ๊บจูไดก็ค่อยๆเอาตัวเองกลับคืนมานะครับเรียกว่าเลิกคิดแบบใช้การ duel กลยุทธ์ของตัวเองที่มันควรจะเป็นต่อสู้กับไคเซอร์ไปจนถึงที่สุดนั่นเองครับโดยใน turn สุดท้ายนั้นนะครับทั้งสองคนใช้การ์ด Battle Fusion เข้าหากันทำให้มอนสเตอร์ของจูไดนะตอนนั้นที่เป็น Shining Flame Wingman เนาะพลังโจมตีพุ่งไปถึง สองหมื่นเก้าร้อย ได้แล้วไคเซอร์ที่ใช้ที่หลังปุ๊บก็ใช้ Battle Fusion ในการเสริมพลังของ Cyber End Dragon ขึ้นไปถึง สามหมื่นหกพันเก้าร้อย กันเลยทีเดียวครับซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยไคเซอร์ชนะแล้วนะเออแต่ว่าจูไดเขามีไพ่ตายอีกใบหนึ่งครับผมนั่นก็คือ Final Fusion ซึ่ง Final Fusion เนี่ยทำให้ทั้งสองคนจะได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ครั้งนั้นแล้ว Life Point ของทั้งสองฝ่ายก็กลายเป็นศูนย์ครับผมเท่ากับว่าการต่อสู้ยกสองของไคเซอร์กับจูไดนี้จบลงด้วยการเสมอนั่นเองครับแล้วไคเซอร์ก็จบการศึกษาไปด้วยประการฉะนี้พร้อมกับ ยูกิโอ จี เอ็กซ์ ที่ได้จบซีซั่นหนึ่งไปนั่นเองครับทีนี้พอขึ้นซีซั่นสองปุ๊บก็จะมีเรื่องราวของการที่ว่าไคเซอร์เนี่ยนะเขาก็ไปเป็น duelist ที่จะมีสปอนเซอร์ซิว่าเฮ้ยไปต่อสู้ในอีเวนต์นู้นอีเวนต์นี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจับพลัดจับผลูไปต่อสู้ในศึกของ Pro Duel นะครับก็จะมี เอ็ด ฟีนิกซ์ ที่มาเป็นคู่ต่อสู้ของไคเซอร์ณตอนนั้นนะครับแล้วตอนนั้น เอ็ด ฟีนิกซ์ เขาต่อสู้กับจูไดมาก่อนโดยที่ว่าจูไดสามารถเอาชนะ เอ็ด ฟีนิกซ์ มาได้แต่ก็ได้มารู้ที่หลังว่า เอ็ด เนี่ยเขาใช้การ์ดแบบสุ่มมั่วๆนะครับที่จัด deck มากลายเป็นว่าทุกคนก็คาดเดาว่าเฮ้ยจูไดเสมอกับไคเซอร์นะถ้าเอ็ดต่อสู้กับไคเซอร์อย่างเงี้ยเอ็ดไม่มีทางเอาชนะไคเซอร์ได้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเฉลยว่าเอ็ดเนี่ยเขามี deck ที่เอาจริงของเขาอีกทีนึงนะครับนั่นก็คือ deck Elemental Hero เหมือนกับของจูไดเลยแต่ว่ามอนสเตอร์ที่ฟิวชั่นออกมาจะเป็นคนละตัวกันนะครับแล้วในศึกครั้งนั้นเนี่ยใช้คำว่าเอ็ดเขาเหนือชั้นมากๆครับผมไคเซอร์ยังสัมผัสได้เลยว่าไอเนี่ยดูแล้วมันต่อสู้กับเรามันสบายใจมากเลยนะดูแบบไม่รู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบในสถานการณ์ไหนเลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมมอนสเตอร์ที่ไคเซอร์เอาออกมาต่อสู้ไม่ว่าจะเป็น Cyber Dragon Cyber End Dragon Cyber Twin Dragon ก็พ่ายแพ้ให้กับ Elemental Hero ของเอ็ดไปนะครับโดยช่วงท้ายเนาะที่สามารถเอาแบบ Cyber End Dragon ขึ้นมาได้แล้วก็โดนโจมตีสวนไปด้วย Shining Phoenix Sky นะครับซึ่งเป็นมอนสเตอร์ระดับเดียวกับ Shining Flame Wingman ของจูไดนะตอนนั้นก็คือเป็นความพ่ายแพ้ของไคเซอร์ไปนั่นเองครับสร้างความปั่นป่วนให้กับพวกจูไดมากเลยนะครับว่านี่มันคือนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดใน Duel Academy เลยนะแล้วไปพ่ายแพ้ให้กับเอ็ดฟีนิกซ์แบบนี้แล้วเอ็ดฟีนิกซ์เนี่ยพอหลังจากเอาชนะไคเซอร์ได้ปุ๊บก็ประกาศเลยนะครับว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปที่ผมจะไปล้มเขานั่นก็คือยูกิจูไดนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวจะมีเรื่องราวการเอาจริงที่มากกว่านี้ของเอ็ดฟีนิกซ์เข้ามาต่อสู้กับจูไดด้วยนะแต่วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องราวของไคเซอร์อยู่ เรื่องราวของไคเซอร์ก็ไปกันต่อครับผมโดยที่ว่าพอพ่ายแพ้เอ็ดฟีนิกซ์ตอนนี้นะครับตัวของไคเซอร์เนี่ยเหมือนกับเขาแบบว่าเม่อๆลอยๆนะครับก็พ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องแพ้ยับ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 ไปทำให้คนที่แบบคาดหวังว่านักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดใน Duel Academy เนี่ยนะมันได้แค่นี้เองเหรอว่าทำไมมันกระจอกจังว่าก็เริ่มจะโดนดูถูกมาเรื่อยๆนะครับโดยที่ไคเซอร์เนี่ยถามว่าแคร์ไหมนะจุดนั้นก็คือเขายังบอกตัวเองว่าไม่ได้แคร์นะเพราะว่าถ้าเขาสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้และเขายังสามารถทำ respect duel หรือก็คือการแบบเคารพการ duel ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ต่อให้เขาแพ้ไปก็ไม่เป็นไรนั่นเองซึ่งไคเซอร์ที่แทบจะไม่เหลือความเชื่อใจให้กับสปอนเซอร์ทั้งหลายแล้วนะครับดันไปเข้าตาตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่ามังกี้ซารุยามะนั่นเองครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขาชวนไคเซอร์ให้ไปต่อสู้ในการ duel ใต้ดินนะแล้วตอนนั้นก็ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของไคเซอร์ไปอย่างใหญ่หลวงเลยครับนั่นก็คือคู่ต่อสู้ที่มีชื่อว่าแมดด็อกนั่นเองครับผมแมดด็อกแปลว่าอะไรแปลว่าหมาบ้านะครับผมเออก็พฤติกรรมของพี่แกก็แอบมีความหมาบ้าเหมือนกันนะโดยที่ว่าการต่อสู้ในศึกของใต้ดินนั้นนะครับมันเป็นการ duel ที่ว่าจะต้องติดอุปกรณ์ทรมานนะครับจากการที่ life point ต้องลดลงไปนั่นเองครับโดยที่ว่าแมดด็อกเนี่ยมันใช้ deck ที่เป็นแนวๆแบบว่า slime นะครับมอนสเตอร์แบบแนว slime นู้น slime นี้แต่ทีนี้มันมีการ์ดใบหนึ่งมันเป็นการ์ดใบหนึ่งที่เรียกว่าทำให้ไคเซอร์ย่ำแย่ตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับนั่นก็คือสนิม Machine Virus นั่นเองครับการ์ดใบนี้จะทำลายมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรเนาะซึ่งนอกจากทำลายแล้วเนี่ยยังลด life point ของคนที่โดนการ์ดนี้เข้าไปด้วยนะครับคือไคเซอร์เนี่ย deck ของเขาเป็นเครื่องจักรแทบจะทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมก็โดนการ์ดใบนี้ทรมานไปแต่ละ turn แต่ละ turn นะครับแล้วมอนสเตอร์ของไอ้แมดด็อกเนี่ยก็ไล่ต้อนมาเรื่อยๆนะครับแล้วตอนนี้ซารุยามะมันก็พอมองออกนะว่าตอนนี้ไคเซอร์กำลังแบบว่าเริ่มกลัวความพ่ายแพ้ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองตรงนี้เหรอว่าสถานการณ์เสียเปรียบขนาดนี้แล้วก็คงไม่มีทางชนะอะไรเงี้ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการปลุกใจไคเซอร์ขึ้นมานะแล้วไคเซอร์เองตอนนั้นก็เหมือนกับยอมรับจุดนี้ของตัวเองแล้วนะครับว่าเขาไม่อยากแพ้ทั้งๆที่ตัวเองเคยคิดว่าถ้าได้ต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะเคารพการ duel ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ผลการแข่งจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วไคเซอร์เขากำลังหิวและกระหายกับชัยชนะมากๆเลยและตอนนี้ตัวของไคเซอร์ก็ใช้การ์ด Overload Fusion ในการอัญเชิญ Chimera Tech Over Dragon ออกมาครับซึ่งต้องบอกนิดนึงก่อนด้วยนะครับว่าไอตัว Mad Dog เนี่ยนอกจากมันจะใช้การ์ดที่ทรมานไคเซอร์ที่มีมอนสเตอร์เผาเครื่องจักรแล้วมันยังมีการ์ดที่ใช้ในการเพิ่ม life point ของมันขึ้นจนเป็นประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับซึ่ง life point เยอะมากซึ่งตอนแรก life point มันแค่ เจ็ดพัน เนาะแล้วก็มันใช้การ์ด Slime Hole ในการที่จะดูดพลังของไอ Cyber Dragon ที่ใช้ Power Ball ในการอัพพลังมาครับพลัง แปดพัน นั้นเพิ่มเป็น life point ให้กับ Mad Dog เป็น หมื่นห้าพัน ใช่ไหมแล้วพอไคเซอร์อัญเชิญ Chimera Tech Over Dragon ออกมาปุ๊บก็โจมตีใส่มอนสเตอร์ของ Mad Dog ไปซึ่ง Mad Dog เนี่ยมันก็มีมอนสเตอร์ที่ออกมารับหน้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วทีนี้มันก็เอาการ์ดสนิม Machine Virus กลับขึ้นมือมาได้เพื่อที่จะใช้เล่นงานไคเซอร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งไคเซอร์ตอนนั้น life point เหลือประมาณสามร้อยก็ไม่น่าจะรอดใช่ไหมแต่ว่าไคเซอร์บอกว่าตลอดการ duel เนี่ยโดนการ์ดไปเนี่ยทำให้ฉันลำบากมากก็จริงแต่ว่าฉันไม่ยอมให้มันทำงานได้เด็ดขาดและการ duel นี้จะจบลงใน turn นี้และฉันจะชนะและก็เป็นซีนในตำนานเลยครับ Chimera Tech Over Dragon โจมตีห้าครั้งรวดนะก็โจมตีใส่พวกมอนสเตอร์ slime token ที่อยู่บน field ของ Mad Dog จนหมดสิ้นไปนั่นเองครับโดยรวมแล้วเนี่ยการโจมตีทั้งหลายทั้งมวลที่โจมตีเข้าไป ทำให้ life point ของแมดด็อกนั้นกลายเป็นศูนย์ครับผมเรียกว่า life point ระดับหมื่นเนี่ยยังโดนไคเซอร์จัดการซะเรียบเลยนะครับพอพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยซารุยามะก็บอกเลยว่าโอ้โหนี่มันคือปีศาจที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากใต้ดินเฮลไคเซอร์เรียวนะนี่ก็เป็นการกำเนิดเฮลไคเซอร์เรียวขึ้นมานะครับผมโดยที่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยไอซารุยามะมันก็ยังติดตามเฮลไคเซอร์ไปเรื่อยๆนะครับจนโดนเฮลไคเซอร์สะบัดทิ้งในภายหลังอ่าแต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวไว้ไปคุยกันใน part สองอีกทีนึงแต่เราจะได้เห็นว่าพอไคเซอร์กลายเป็นเฮลไคเซอร์ที่ใช้พละกำลังในการบดขยี้อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อชัยชนะอย่างเดียวแล้วเงี้ยโชที่ได้ดูการ duel ของพี่ชายผ่านทีวีเขาก็ได้บอกนะครับว่าถ้าพี่ชายยังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็วันหนึ่งผมคงจะต้อง duel กับพี่ชายแล้วล่ะอ่าก็เป็นการปิดบทไปซึ่งเดี๋ยวใน part สองก็จะได้รู้ว่าโชจะได้ต่อสู้กับไคเซอร์หรือเปล่านะครับผมแต่ในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมบทบาทด้านสว่างของมารุฟูจิเรียวหรือก็คือไคเซอร์เรียวบทบาทของเขาที่ปูเรื่องความแข็งแกร่งมาในของซีซั่นหนึ่งเลยเนาะแล้วก็มาพ่ายแพ้ให้กับตัวร้ายหลักของในซีซั่นสองอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มีความสมเหตุสมผลประมาณหนึ่งครับแล้วผมก็ชอบการพลิกบทนะให้เขากลายเป็น duelist ที่เหมือนเข้าสู่ด้านมืดเนาะแบบยึดติดในชัยชนะแต่ว่าไม่ใช่ตัวร้ายที่ถึงขั้นเป็นศัตรูเป็นคนเลวขนาดนั้นนะครับเออผมชอบความหน่วงของบทบาทของเฮลไคเซอร์ก็ตรงนี้แหละแล้วท่านผู้ชมแล้วครับผมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับไคเซอร์เรียวในคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันก่อนได้ส่วนถ้าใครเป็น เอฟ ซี ระดับแบบว่าเฮลไคเซอร์ก็รอติดตามกันใน part สองกันละกันเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ